วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเติมสองวันนะคะคือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและวันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเติมสองวันคือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและวันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อให้ประชาชนรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ ทั้งนี้ได้ยกเลิกวันหยุดราชการคือวันที่ ห้า พฤษภาคมเนื่องจากเป็นวันฉัตรมงคลเป็นวันขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่างๆจึงปรับเปลี่ยนไปตามรัชกาล นายกรัฐมนตรียังเน้นย้ำให้กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกวดขันผู้ที่กระทำความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยเฉพาะในต่างประเทศโดยขอให้สร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อป้องกันการถูกชี้ชวนให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งหากพบผู้กระทำผิดก็ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ด้านพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ว่าที่ประชุมได้พิจารณาคำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ห้าพิจารณาสถานการณ์พื้นที่วัดพระธรรมกายที่พบว่ามีการพูดคุยระหว่างประชาชนในพื้นที่กับเจ้าหน้าที่จนสถานการณ์คลี่คลายลงและเห็นว่าควรยกเลิกพื้นที่วัดพระธรรมกายเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ ส่วนพื้นที่อื่นในประกาศฉบับที่ห้ายังคงเป็นพื้นที่ควบคุมต่อไป
นาย